สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง อุ้มบุญแฟมิลี่ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ มื้อนี้น้องๆก็มาหลายค่ะ มาหลายเชือกค่ะ ดาวเฮ้ยดาวเอ้ย เอ้ยอยาก เบิ่งค่ะ เอ้ยเอ้ยขึ้นบ่ได้ขึ้นบ่ได้ ค่ะสาวอุ้ม สาวอุ้มบุญพุ่นค่ะพี่ชื่นพี่ชื่นกับพี่ปีใหม่ เอาแล้ว หลายเชือกมากค่ะมื้อนี้ พุ่นค่ะพี่บัว พี่บัวอยู่ด้านพุ่น ทางพุ่นก็เป็น พังสีจันทร์ อันนี้ลูกสาวหลาค่ะ ลูกสาวหลา สาวอุ้มบุญ ฮะ พี่เลิฟพี่เลิฟ
กำลังเล็งตัวนี้อยู่จ้ะกำลังเล็งตัวนี้อยู่ อย่ามาแย้ง
จำได้ไหมเอาจำได้ไหมจำน้องดาวได้ไหม
โอ้โห รู้มากรู้มาก เออกินกูพิเศษมาพี่อุ่นลงแต่เนี่ยลงแต่เนี่ย
ใช่ค่ะ เล็งตั้งนานใช่ไหมใช่ค่ะ
เนี่ยเขาจะคล้ายกันมากเลย
แต่หลังเขาจะไม่เหมือนกันด้วยหน้า
ลูกสาวพี่บอกว่าหมูดาวอ่ะหัวก็จะกลม
ใช่ค่ะนะ
หัวจะกลมแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีหัวใจ
ค่ะ
โอ้ยคิดถึงมากเลยเห็นมาตอนโต เห็นตั้งแต่ตอนเขาเกิดอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โชว์โชว์แล้วโชว์แล้ว ผู้บ่าวดาวโชว์แล้ว อันนี้พี่เลิศรักค่ะ สนุกมากเลยค่ะมื้อนี้น้องๆได้มาร่วมตัวกันม่วนหลาย นี่ค่ะพี่บัว พี่บัวแล้วก็ชื่นใจ แล้วก็ พังสีจันทร์คนสวยพุ่นค่ะ หยอกแล้วพี่ชื่นพี่ชื่นหยอก เอ้ย พี่ชื่น พี่ชื่นหยอกแล้ว อันนั่น ลุ่มแล้วค่ะลุ่มลุ่ม เอ้ยเอ้ย พุ่น พี่กับน้องสิตีกันแล้วค่ะ เอ้าเอ้าบัวเอาแล้ว ขาหลัง <laughs> เออมันโดนหยอกกันแล้วก็หยอกกันแล้ว โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอาสิขี่หลังแล้วเอาเอา เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะเขาหยอกกันโอ้ยนอ ขี่ข้อแล้ว ขี่ข้อแล้วเอ้า โอ้ย เบิ่งบ่ได้เลยค่ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นชี้พี่ชื่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคักแห้ง เอ้ยเอ้ย เอ้าเอ้าพี่บัวพี่บัวคึกแห้งค่ะพี่บัว เอ้ย โอ้ยโอ้ยเนาะ
พี่โต๊ะมึงเอาไปมาใหม่พี่ยังเกี่ยว
หยอกกันค่ะพี่กับน้องเขาหยอกกันเอาอีกแล้วเอาสีจันเอาสีจัน <laughs> เอ้ยเฮ้ย พี่ชื่นมาอยู่กับน้องๆก็เห่าคือกันค่ะเห็นน้องๆหลายเห่า เอาเอา โอ้ยเนาะ เอ้ยขาขา ขาขา แหน่ มึงค่ะพี่กับน้อง หยอกกันดีให้โอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยจักอีหยังดอกเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย แนมบอกเลยเฮ้อ <laughs> เอาละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้ยโอ้ย เออขาหลังน่ะบัวบัวมันสิเข้ามาตีเอ้า ขาหลังเลย <laughs> โอ้ย โอ้ย ค่ะน้องๆใช้เลิฟมื้อนี้บ่ฮ้องหาแม่เลยค่ะเดี๋ยวมาอยู่กับเพื่อนๆ
เอาหนูหนูกินตัวนี้รอ
อยากอยาก <laughs> อยากแล้วอยากแล้ว อิ่มอิ่ม
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
พอทิ้งรักมาช่องไหนก็หนีรักมาช่วงไหนเนี่ยก็เห็นพอถึง พอถึงอ๋อนั่นไงเห็นแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้ว พ่อน่ะพ่อน่ะ
สาวสวย สาวสวยอิ่มแล้วค่ะมื้อนี้ พุ่งกลางแล้ว อิ่มก็ขอกินคือเก่า
มาแล้วนะคะ ช่างใหญ่มาดูรถให้
เด็กๆยังรอแม่ FC แวะมาเยี่ยมอยู่นะครับตอนนี้เด็กๆย่อยแล้วครับแม่ FC เมื่อไหร่จะมาครับ
เดินเดินเล่นรอแล้วนะคะนี่ บอกพี่หนอดแม่ FC มือใดสิมาเนาะ
เบิ่ง ความวุ่นวายค่ะ ถ้าบ่มีแนวกินก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ
อันแม่นอันนั้นบ่นั่นแม่
เอาละค่ะ เบิ่งความวุ่นวายค่ะจักอิหยังต่ออิหยังดอกพี่น้อง เบิ่งบ่ได้เลยค่ะน้องๆ
ข้างหางดีครับ
ทุกท่านนะคะ
วันนี้บัวบานก็ สไลด์นะครับ
จ้า
เดี๋ยวฝากมาบ้านในเด้อคนนี้ไปบ่เนี่ย ลูกเตย
โอ้ยตาลายไปหมดเลยค่ะแนมบ่ออกเลยค่ะ
เขาเลิกฝนมีดว่าเขาฝนขาวจะแม่
แนมบ่ออกเลยค่ะ จักอีหยังเป็นอีหยังเอ้ยโชว์โชว์ ลูกสาวโชว์แล้ว โชว์แล้ว
ตกใจหมดเลยวะ
ก็ขอบคุณโครงการโคชนาจักรค่ะที่ให้น้องๆได้มีบ้านอยู่ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคนค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปหาใครดีนะนี่